นักท่องเที่ยวนี้มาจากไหนนะครับ นี่มาจากประเทศไหน
ประเทศลาวครับ อืมดูครับบ้านน้ำท่วมไปครึ่งหลังนะครับ พังหมดแล้ว ถ้าหน่วยงานรัฐบาลดูอยู่นะครับ ก็เข้ามาช่วยเหลือช่วยกันนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับอำเภอชุมแสง
โอ้ ท่วมถึงนี่เลยเหรอ
ครับนั่นปีห้าสี่
นะครับ นี่คือสภาพนะครับ
เดี๋ยวโดนกลับเรือนะครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ในบ้านเหรอเนี่ย
มีคนอยู่ไหมครับ ตรงนี้
มีครับอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
อยู่ข้างบนใช่ป่ะ
คงต้องตัดไฟอะเนาะ
โอ้ถ้าไม่ตัดก็ไม่ได้อะ
ครับอันนี้อันนี้ชั้นแรกนะครับ ท่วมหมดแล้ว เดี๋ยวชั้นสองคนก็อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะมอบของให้ อ่า ผู้ที่ถูกน้ำท่วมนะครับ
โอ้โห
มีใครอยู่ไหมครับ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ นี่ไง นี่ไง
นี่นี่นี่อยู่ท้องนี้ท้องนี้นี่นี่
นี่ไง น้ำ
นะครับ
นี่นี่ครับ
ไป
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอลำนู้นเลยไหมรอช่างภาพก่อนไหม
จับโทรศัพท์ไลฟ์ให้หน่อย
ไม่
ไม่ต้องครับ เดี๋ยว
ไม่ต้องรอ
เดี๋ยวเราไปเรื่อย
ถ่ายรูปบ่อ้าย
อ้าวถ้าไม่รอเดี๋ยวอันนี้เขาก็มาแจก
ๆ ไม่ต้องไลฟ์สด จะไฟถ่ายรูปไป
โอ๊ย
รอรอช่างภาพช่างภาพมาแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
รอช่างภาพก่อนได้ครับ
รอถ่ายกันเองเนี่ยไม่ต้องรอ
อยู่กันกี่คนครับ
เดี๋ยวเด้อ
ช่างภาพแล้ว
ครับอยู่กันกี่คนครับ
อ้ายเดี๋ยวเด้อ
โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวหนึ่งคนครับหนึ่งเพิ่มไปก่อนเดี๋ยวเอาน้ำมีน้ำกินเยอะไหมครับข้างบนบ้าน ครับผม
อันนี้คือสภาพความเดือดร้อน
อ๋อครับ
โอ
นะคะของประชาชน
้
เดี๋ยว ก็คือจะไล่แจกไปทีละชุดก่อนครับ
ที่ไร้หน่วยงาน ความ
เดี๋ยวที่เหลือถ้านี่จริงเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจะเอาไปแจกเพิ่มครับ
อ๋อพี่เขาเป็นไรใช่ไหม
บ้านพี่คายอ่ะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวให้แป๊บไปนู่น
โอ้แกงนั้นคือเทใช่ไหมเธอ
เดี๋ยวจะมีมีอีกของที่จะมาสมทบนี้ด้วยครับผม ครับ
สู้สู้พี่
ไปบ้าน
นะ
อ้าวเฮ้ยมึงจะ
ไปบ้านตะท้ออ่ะ
สู้สู้นะ
ครับผม
ไป
มันไม่ดู
ไปแจกบ้านเย็นไหน
ครับ
ดับ
ไปแจก
ก็ประมาณนี้นะครับถ้าโอ่ง
บ้านป้าไหนบ้านป้าไหนกับบ้านเยรอ
ท่วมหมดเลย
น้ำเอาให้เขาแล้วเนาะ
ครับเอาเอาให้แพ็คหนึ่งละ
บ้านเยบ้านเยรอเอาขึ้นสามชุด
เดี๋ยวแจกไปเรื่อยๆก่อน
เออ ทำไม ทำไมเรือเร็วได้พาย
เดี๋ยวก็นี่พี่ โหท่วมเยอะจริงๆเนาะ
ฮะ
ตอนนี้สภาพ
บ้านป้าไหน
สภาพเรือเร็ว น้ำมันหมด
สี่มั้ง
ตอนนี้ได้แจวกันแล้วนะคะ
พี่หงวนไอ้นก
ครับ อันนี้คือบ้านหลังแรกนะครับที่เรามา
ไอ้ไวยพร
ก็ท่วมเยอะพอสมควร
สี่ชุด
คนก็อยู่ชั้นสองนะครับ ตอนนี้รอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐนะครับ
แล้วมันเขา
อ่าครับได้ได้ครับ
เขาติดเตียง
อ๋อมีติดเตียงด้วย
ครับเขาเดินไม่สะดวกอ่ะครับพี่ครับ
ได้ไหมมีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหม
ไม่มีไม่มี
มีเรียกมาหน่อย
มีป่ะ
ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปมอบให้ข้างบนบ้านเลยครับเอาขึ้นมาให้เลย
มีอยู่อ่ะมีอยู่
ขึ้นลำบาก
คือลำบากใช่ป่ะ
เขาเหยียบตรงนี้ดินมันหลวมเดี๋ยวเราจะ
อ๋อดินซุดเนาะ
เออ
ครับ ดูบ้านเหมือนติดเกาะนะครับ หลังนี้อยู่สูงแต่ว่าออกไม่ได้
ก็วางตรงนั้น
อ่า
เออ รับแล้วก็วางตรงนั้นเนี่ย
ครับ
เอา เออ วางตรงนั้นเนี่ยลูก
ไหวไหมลูก
อ่า
เออวางตรงนั้นเนี่ยเออ
ยกไหวไหมยกไหวไหมอ่าระวังระวัง
โอเค
นั่นแหละ
โอเค
เก่งเก่งเก่ง
เอาละ
ครับ
ไปเรา เอากลุ่มนั้นลูก
ลึกป่ะครับ
มันจะลึกอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนู้นขึ้นเนิน
อ๋อครับ เสียรถเอาเสียรถมอบเอาให้
สี่สี่ชุดครับ
อ่า
ข้างหน้ามา น้ำหนึ่งแพ็ค มีมีกี่กี่ครอบครัวครับ
สี่สี่สี่ชุดครับสี่สี่ครับ
สี่ชุดใช่ไหมสี่ครอบครัวอยู่บ้านหลังเดียวเลยเนาะ
อ่าเออ
นี่ครับ
อ๋อครับ
ครับผม
คือน้ำละแวกนี้ครับ
ครับ
ของหมดเลยท่วมหมดเลยสี่ครอบครัวอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับ
เอา อ่าครบยัง
ครบสี่ชุดยังน้ำสี่แพ็ค
อ่า
ตามอีกสาม
น้ำสาม
เออ เรา
ครบยัง
อีกหนึ่ง
อ่ะ
ครบเนาะ
อันนี้ครับครอบครัวอยู่กันสี่ครอบครัวนะครับบ้านหลังนี้คือน้ำท่วมหมดเลย
ไออันนี้มะพร้าวครับ
อันนี้คือมะม่วงนะ
ต่อนะครับ แล้วก็ดูต้นกล้วยครับท่วมหมดเลย
บ้าน
เหลืออยู่หนึ่งเครือ
เขาไปซื้อไปขับรถอ่ะ
ไออบตสุนทรไม่มาดูบ้าง
เหลือ หนึ่งเครือ
เขาก็เอาตรงนั้น
หลังก็จะอยู่ห่างกันหน่อยเพราะว่ามันเป็นเวิ้งทุ่งนานะครับตรงนี้
ถ้ามันอยู่ที่สูงพอได้
น้ำเงี้ยไฟใช้ได้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช้ได้ปกติครับ
เพราะว่าสายไฟมันอยู่ข้างบนเนาะ
ครับ
เราได้ของฝากกลับไปแล้วหนึ่ง <laughs> นี่นะคะ อันนี้ของฝากจากน้ำท่วมนะคะ
บักท่านครับบักท่านเอาไม่ใช่เหรอ
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
เราไม่ได้
ล้างใหม่หมด
อันนี้เป็นถนนใช่ไหมครับ
ครับ ถนน ถนนลาดยางคอนกรีต
อ๋อ ดูครับทีมงานเราอีกทีมงานหนึ่งนะครับ
แบบเรือแบบท่วมเนี่ยถ้าเป็นเรือแล่นบ่อยก็
อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แยกแยกกันไปครับ
ไอ้ปัจจพรนะแจกนู่นเลยไง
แต่ของเราก็มาโซนนี้แบ่งโซนกันครับ
เขารู้เนาะว่ามันน้ำท่วมทุกปีบ้านทุกบ้านมีเรือเลย
ครับ ท่วมหมดเลย ตอนนี้ของของเราเหลือกี่ชุด
เหลือกี่ชุด
เหลืออยู่สามชุด
เหลือสาม
สามชุดน้ำสี่แพ็ค
นี่
เหลือสี่ชุด
สามสี่
อันนี้กี่กี่กี่หลังคาครับสามเนาะ
ชุด สาม
อ่ะ
อ้าว
ครับ
ฝากไว้นี่ อ่าอันนี้ ของใครอ่ะ
เท่าไหร่ครับอีเหรอ
สี่ชุดเหรอ อ่า
พอดี
หมดพอดีใช่ไหม
อ่ะของเราสี่ชุด
แล้วเราก็ เราเราก็แล่นเรือตามเขาอย่างเงี้ย
อันนี้คือมาอยู่รวมกันนะครับ
ล่องเรือ
เออ
สี่สี่หลังคา
สี่ใช่ไหม
สี่คนนะครับเอาแจกไปสี่ชุดครับ
พอดีเลย
หมดเราเรา
หมดแล้วใช่ไหม
ครับผม
ลำเราหมดลำนู้นมีเยอะ
โอเค ไอของเราแจกหมดแล้วเนาะเหลือๆครับ
สู้ๆนะคะ
สู้ๆนะครับ ครับผม
ขอให้น้ำลด
กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับไลค์นี้
เออถ่ายรูปหน่อยดิ
เอาเรือเร็วไปเลยเอาเรือเร็วเข้าไปเลย
บนเรือ ถ่ายรูปหน่อย เออฝากก่อนนี้ฝากนี้ก่อนนะอันนี้นี้ ฝากถ่ายหน่อย
อันนี้ถ่ายของกันกลางเรือนะครับ เพื่อจะเข้าไปในพื้นที่ที่คับแคบนะครับ เรือใหญ่เราเข้าไม่ได้ ครับ
มันก็ดูดไปงั้นแหละไอเนี่ย
ดูทุกยี่ห้อ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
แล้วแต่จะขอได้
โอเค
มือเด้อมือมือ ห้ามจับขอบอะ
ไป
ครับ ตอนนี้เราจะไล่กลับที่
ไปเราไปรอไปรอที่โน่นเพราะว่าเราช้ากว่า
บนฝั่งของเรานะครับ ตอนนี้บนฝั่งก็กำลังแจกของเหมือนกัน
เราไปรอนู่นเลยเพราะเราช้ากว่าเขาของเขาเรือเร็ว เราเรือหนัก
ครับ ไปของเราไป
หามันซิ่งเลยต้น
อ่าครับ มาถึงแล้ว มอบไปเป็นทีละหลังทีละหลังไปนะครับ ตอนนี้ ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม
เป็นบ้าน
อ๋อครับ
เดี๋ยวก็จะไปวางมันสิบจุด
อ่า ดูว่ารอบๆครับ ตอนนี้ก็เช็ดกระจกบ้านไป อ่า พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วครับ ตอนนี้ล้างบ้านไปในตัว อ่าครับ ไปต่อบ้านข้างหน้านะครับ ตอนนี้น้ำท่วมนะครับ แต่ละบ้าน โอ้โห น่าสงสารนะครับ
เสีย
มอบให้กันแล้ว ตอนนี้ <laughs> นู่นมอบให้ยายนู่นมอบให้ เออ
ผมยังมาดูเนี่ย เจ็ด
ยิ้มได้สุดๆแล้ว
คนคนมากเอาไว้นี่เลย
อ่า ครับ
อ่า
<laughs> ครับสู้ๆครับ
เอาไว้
ไป
อ่า
สายไฟขึ้นหลังมา
ไม่คือหลังยังไงวะ
โอเค อันนี้ชุดเดียว นะครับเฟิร์สเดี๋ยวเดี๋ยว ต้อมถ่ายรูปมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ได้ปะ
ที่แพ้มีคนอยู่ก็
ครับสู้ๆครับพี่
เปิดแอร์ให้ผมด้วยนะครับ
หลังไหนเอ่ย
โอ้เอากบไปพ่นน่ะ เนี่ยนะ เอากบไปพ่น
<laughs>
คือว่าไปพ่นแล้วเนาะ
ครับ น้ำท่วม
ลองโดนหนีบด้วย
อ่ะ หลังไหนบ้างครับหลังไหนบ้าง
กี่ชุด
อันนี้กี่ชุด ลำนี้สามชุดใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวเอา มอบเอาข้างหน้าข้างหน้า สามชุด ลำนี้สามชุดอ่ะ ต้อมต้อม
สามชุดน้ำสามแพ็คครับ
เอาโทรศัพท์ไทย ครับอันนี้คือมอบกันกลางเรือครับ คือเรือใหญ่เราเข้าไม่ได้ครับต้องเอาเรือเล็กออกมารับ
ไม่นังไหลตัวสด
ครับ อ่าครับ สามครับสามน้ำสามแพ็ค โอเคครบไหม ครบแล้วครับ
ดึงก่อนดึงก่อนเดียว รอแป๊บรอแป๊บ
อ่ะสองชุด เพื่อนเอาน้ำไปสองแพ็ค
ระวังมือนะครับ อ่าตอนนี้ก็โน่นเลยไปโน่นเลย
อ๋อมีอีกจุดหนึ่งใช่ไหมเหลืออีกเหลืออีก
อีกสามชุด
ไม่เราแจกเป็นจุดเราเข้าไม่ได้ไง
ว่า ว่าตอนย่นที่ลงน้ำเบิดไว้เลย สามชุดก็ไปบ้าน โรงลานเลยมา เรียกเรียกมาข้างหลังเลยครับ
อย่ามา
ผมจะดับ
อย่ามาหลังหน่อย เอาตอนนี้ก็จะถึงหลังจุดที่สามที่เราจะส่งของแล้วครับ
เอาที่แพเลยก็ได้ครับเดี๋ยวไปที่แพ
อ่า กดไลค์กดแชร์เลยครับ
ที่แพมีคนแก่เดี๋ยว
ตอนนี้ ยี่สิบเค เดี๋ยวหรือว่าจะมารับเอง อ๋อ มียายอยู่ครับ ยายอยู่ สวัสดีครับยาย โอ้ระวังระวังระวัง
แม่เป้า
อ่ะ
เนี่ย
ยายเป็นยังไงบ้างครับ ลำบากไหม อ๋อ
อ่ามอบให้
เดี๋ยวสัมภาษณ์ยายก่อน โอ้ยระวังระวังระวัง
แม่แม่แม่เป้าให้เป๋ด้วยแล้วก็ เอ่อพี่รวย
กดไลค์กดแชร์ครับ คนที่ลำบากกว่าเรามีเยอะครับ เราต้องช่วยเหลือเขา
โอ้โยมแม่เดี๋ยวนู่นนู่นนู่น
เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อ๋อ
ครับ อ่ะ
ของให้เลาะแล้วนี่
เฮ้ยต่ำถ่ายรูปให้น้ำหน่อย เฟิร์สออกมาน้อง อ๋อ
ครับมองกล้องหน่อย
ครับยาย อ่ะตั้มตั้มอีกหนึ่งรูปครับ สู้ๆนะครับยายครับ ครับ ครับผมมาจากอุดรนู่นครับ อ่าทำงานอยู่ที่ชลบุรีก็เลยรวมกลุ่มกันมา บริจาคของกับเพื่อนๆก็เลยมามาช่วยที่ชุมแสงนี่แหละครับ ครับผม สู้ๆครับยาย ครับ <laughs> ครับยายครับ ครับ ครับ สาธุ นะครับ โอเคครับ ขอจบการถ่ายวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ